เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือคณะนักแสดงจากรอยดุริยางค์เดอะ musical นะครับซึ่งจะจัดแสดง
ดุริยางค์ ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้
อืม
ครับ
โดยค่ายเว็บเอนเตอร์เทนเมนต์
ค่ะ
นะฮะอ่ะ
เป็นเนี่ย <laughs> นี่เปลี่ยนไปเลยนะ จริงๆ
คือทรงผมฮะ
คุณคุณแบงค์อะเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ
นานๆจะมีจะมีผมทีครับ
นะฮะ
เออใช่เปลี่ยน
อ่า
แบงค์วงแคลชนะฮะ
บุคลิกไปเลย
ตั้งแต่ครับ
ค่ะ
โบ
โ
สวัสดีจ้า
ค่ะโอ้สวัสดีค่ะ
บคุณโบเห็นบ่อย
natthew นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
ส่วนนั่นก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อ้าวเก่งนะ
ค่ะ
ส่วนทางนี้
พี่แอน
แล้วก็
ส้มค่ะสวัสดี
น้องส้ม
ส้ม
อ่ะ
ค่ะ
นี่คือรอยดุริยางค์ใครจะเป็นคนเล่าว่าที่มาที่ไปเนี่ยเป็นยังไง
อืม พระเอก
คือ
เอา
เลย
ให้พี่แบงค์เล่า
ก็จริงๆ
เอาคุณปู่
ติดโทษนะติดยากไหม
ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากแปะปึ้งมาเลยได้เลยได้เลย
แปะอุ้งมา อ่ะ
คือผมเป็นคนเอ่อจริงๆมันโปรเจกต์นี้สองปีละ
อืม
แล้วก็เอ่อที่ cast แรกๆที่เป็นผม
อืม
ก่อนคนแรกๆแล้วก็ด้วยด้วยสถานการณ์อะไรก็ตามแต่เนี่ยมันทำการบ้านเยอะมาก
ครับ อืม
อืม
กว่าจะเป็นเรื่องราวเรื่องนี้ได้
ครับ
ซึ่งประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็น หนึ่งเรื่องที่คนไทยไม่เคยรู้
อืม
ว่าเมื่อ ร้อยสามสิบ ปีที่แล้วนี่มีคณะดนตรีไทย
ค่ะ
สิบเก้า คนไปเล่นต่อหน้าควีนวิกตอเรีย
อืม
จริงๆ
คือราชินีอังกฤษ
ครับ
ร้อยสามสิบปีก่อน
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
นักดนตรีไทย
ครับ
สิบเก้าคน
ค่ะ อืม
ฮะ
ไปเล่นต่อหน้าพระพักตร์ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องราวจริงในประวัติศาสตร์
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องจริง
ครบร้อยสามสิบปีก็เลยเอามาทำเป็นละครเพลง
นี่ ใช่
ใช่ค่ะ
ละครเวทีที่ว่านี้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องเรื่องจริงในประวัติศาสตร์
ค่ะ
ใช่ครับ
เสี้ยวหนึ่งไหมคะใช่ไหม
เป็นเสี้ยวหนึ่งเป็น
เป็นเสื้อ
เสี้ยว
เหมือนแรงบันดาลใจที่ทำให้ทำละครเรื่อง
หนึ่ง
อ
นี้
ค่ะ แต่ว่าจุดสำคัญก็คือเป็นจุดที่ทำให้อังกฤษเนี่ยเหมือนช่วงนั้นอังกฤษก็คือครองครองเอ่อ
ืม
colony ทั่ว
จักรวรรดิ
ค่ะอ่
ทั่วทั่ว
จากอ่ะ
า
เลยใช่ไหมคะ
จักรวรรดินิยมอังกฤษเนี่ย
แต่ว่าด้วยความที่เพลงไทยของเราสามารถเล่นได้ดีมากท่านก็เลย
อืม
declare ว่าเราเนี่ยมีอารยะ
อื
เป็นเป็นประเทศที่มีอารยธรรมค่ะ
ม
สุดท้ายดนตรีนี่แหละที่แสดงให้เห็นถึงอารยะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะสำหรับประเทศที่อาจจะถูกมองในยุคนั้นสมัยนั้นว่าล้าหลังไหมอะไรยังไง
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นละครเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเรื่องราวร้อยสามสิบปีพอดีเลย
ค่ะ
คุณแบงค์คุณรับบทเป็น
เป็นเชิดครับ
เป็นเชิด
เป็นเอ่อเป็นตั้งแต่ผมผมก็โบเนี่ยจะจะแก่ขึ้นทุกวันทุกวันแต่คนเหล่านี้เขาจะอายุเท่าเดิม
อืม
อืม
คือตั้งแต่ผมตั้งแต่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าเสร็จก็ห้าสิบห้าจนแปดสิบห้าจนจนผมงอกเลยฮะ
อืม คุณเล่นเป็นสามวัยเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ตั้งแต่วัยรุ่น
ออกเลย
ฮะ
วัยกลางคนจนถึงวัยชราเลย
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
อืมเขาเป็นปู่ของ
โบ
เป็นปู่ของ
คุณ
โอ้
ผม
เป็นปู่ทวด
นัท
เป็นปู่ทวด
ค่ะ
เออ
ใช่ไม่ได้ปู่เฉย
ปู่ทวดฮะ
natthew เล่นเป็นอะไร
คุณนัทก็ย้อนไป
ๆผม ใช่ครับผมเล่นเป็นตัวละครชื่อว่าไม้ครับ
อืม
คือตั้งแต่เกิดเนี่ยคือพี่แอนนี่เป็นคุณแม่ครับคุณแม่เนี่ยตั้งชื่อลูกว่าไม้เนี่ยชื่อไม้
ไม้ที่เป็นแบบไทยๆอ่ะ
อ่
ไม้
ไอ้
า
ไทยๆ
ไม้
อ๋อใช่ครับถูกครับแต่ว่า
แต่ปรากฏว่า
อยากอินเตอร์ก็เลยเปลี่ยนชื่อตัวเอง บอกเพื่อนๆบอกเฮ้ยต้องเรียกว่าไมค์นะอะไรเงี้ยครับผมใช่ไมค์
เป็นไม้
ใช่ครับ แล้ววันหนึ่งก็เหมือนแบบว่าได้ได้มีโอกาสทะลุมิติเข้าไปจากระนาดเราไปจับระนาดแล้วก็หลุดทะลุมิติเข้าไป แล้วก็ได้ไปเจอปู่ทวดทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเอ๊ะวัฒนธรรมไทยดนตรีไทยมันดียังไง
อ๋อมันเป็นการผูกเรื่องขึ้นมา
ใช่ครับ
เป็นการผูกเรื่องขึ้นมานะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตัวละครเหมือนกับบีเจาะเข้าไปในอดีต ก็แปลว่านี่คือบรมครูในยุคนั้นสมัยนั้นเลย
ใช่ครับ
สำหรับดนตรีไทย
ครับ
ตามเรื่องราวเนี่ยเล่นดนตรีอะไร
จริงๆตามตามตัวละครเนี่ยต้องเล่นได้ทุกเครื่องครับ คือครูเพลงต้องเล่นได้ทุกเครื่อง
ทุกเครื่องดนตรี
ใช่ แต่หลักๆจะเป็นระนาดเอกกับอ่ากับกับขลุ่ย
อืมซึ่งตัวจริงของแบงค์เนี่ยเล่นระนาดได้อยู่แล้ว
เก่งเลย
เออไม่ไม่ไม่เก่งเรียกเก่งไม่ได้นะ
ส่งกันเลย
คือเมื่อก่อนคุณปู่มีระนาดก็ก็
ใช่ไง
ก็เห็นตั้งแต่เด็ก
ว่าเล่นได้ไง
แล้วก็ตีแบบเล่นๆเพิ่งจะมาฝึกจริงจังก็เนี่ยในเรื่องเรื่องโปรเจกต์นี้แหละ
อ๋อที่จริงจังที่สุดในชีวิตเลย
คือยากมากไม่เคยคิดว่ามันจะยากขนาดนี้
เพราะฉะนั้นครอบครัวต้องขอบคุณละครเรื่องนี้ ที่ทำให้คุณเชิดในเรื่องเนี่ยมาเล่นระนาดเอกอย่างเอาจริงเอาจัง ส่วนโบก็เล่นเป็น
เป็นคุณย่าดวงเดือนค่ะ เป็นคุณย่าทวดของ
ย่าทวดของเจ้าไม้เนี่ย
แล้วก็เป็นคนรักของพี่เชิดด้วยค่ะ
เล่นสามวัยเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่ายุคแรกที่เขากลับมาย้อนอดีตกลับมาเขายังไม่รู้ว่าเป็นย่าเขาก็เลยมาจีบค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นทวด
อ่าไม่รู้ว่าเป็นคุณย่าทวดเขาก็เลยมามาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพอตอนหลังรู้ก็เลยหยุดดีกว่าครับ
ก็เลยเป็นตัวแบบว่าอยากให้สองคนนี้สมหวังเพราะกลัวไม่มีตัวตน
มันจะเหมือนกับว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้เกิดมา
เราบิวบิว
ถูกไหมฮะอ่าเข้าใจได้เลยส่วนเก่งเล่นเป็นอะไรครับ
เล่นเป็นเพื่อนของไมค์ครับ เป็นโปเต้ เป็นมือคีย์บอร์ดในวงครับ เราจะกำลังจะประกวดดนตรีกัน
อืม
แล้วอยู่เขาก็หลงยุคเข้าไปแล้วเขาก็ไปเจอคนหน้าเหมือนเราอีกในยุคอดีตครับ
อืม อืม
แต่ไม่ใช่เรานะครับก็ทักผิดแล้วก็เล่นเป็นเอ่อในในในคนยุคเก่าครับ
อืม
เล่นทั้งหมดสาม gen ด้วยกัน
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันใช่ครับ
นะฮะยุคยุคปัจจุบันในเรื่องเนี่ยคือยุคไหนประมาณ
ปัจจุบันในเรื่องคือปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้เลย
ค่ะ
แล้วยุคอดีตที่ย้อนกลับไปก็ประมาณไหน
ประมาณสองสี่สองเจ็ดครับ
สองสี่สองเจ็ด
ถึงสองสี่สองแปด
ก็คือยุคที่พ่อเชิดเนี่ยได้เป็นหนึ่งในสิบเก้านักดนตรี
ใช่
ที่ไปเล่นต่อหน้าพระพักตร์ของพระราชินีอังกฤษ
แต่จริงๆก็
ยุค
เป็นยุคที่พัฒนาขึ้นก็คือรัชกาลที่ห้าแล้วก็เป็นยุคเอ่อหลังจากนั้นอีกยุคสงครามโลกอะไรเงี้ย
ใช่
ต่อมาเรื่อยๆจะ
จะได้เห็นทุกยุคเลย
ค่อยๆเล่าใช่
อ่ะ
ค่อยๆเล่าเรื่อง
ส่วนคุณแอนนันทนาเล่นเป็นแม่ของ
คุณแม่ของไม้
ไม้
ไม้
แล้วตัวแม่เป็นยังไงตัวแม่ไอเดียเป็นยังไงแนว
คือจริงๆเนี่ยเอ่อคือแม่เนี่ยเป็นคนปัจจุบันเลย
ค่ะ
ที่เราเห็นว่าดนตรีไทยก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าก็แค่เอาจัดใส่ตู้ไว้โชว์อย่างเดียวก็ได้อะไรเงี้ย คือเป็นตัวแทนของคนแบบเนี้ยยุคนี้เลยไม่ได้เห็นคุณค่าเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็พอลูกแต่ก่อนลูกก็เห็นด้วย แต่พอเขาย้อนกลับไปเจอปู่บ่อยๆเนี่ยเขากลับมาเขาเปลี่ยนแปลง แล้วแม่ก็ไม่เข้าใจก็เป็น การแสดงออกให้เห็นว่าแม่กับลูกความรู้สึกของคนสมัยนี้กับคนที่เขาอยากหวงแหนดนตรีไทยไว้เป็นยังไง
เป็นยังไง
ก็อยากให้เด็กๆได้ดูจะ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ครับ
ได้รักความเป็นไทยของเรา
แต่มันต้องร่วมสมัย
อืม ใช
ใช่
่
ทำให้เห็นว่าไม่ใช่ไทยแท้ๆบางทีก็เข้าถึงยาก
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องนี้ก็จะร่วมสมัย
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะส่วนเราล่ะ
ของส้มก็รับบทเป็นเจนค่ะ เจนก็จะเป็นเพื่อนในวงของไม้ แล้วก็
เป็นหัวหน้าวงเลยครับนี่
ใช่เป็นหัวหน้าวงก็จะเล่นเบส
เป็นวงที่เป็นผู้หญิงเป็นหัวหน้าวง
ใช่ค่ะแล้วก็ก็ถือว่าเป็นเหมือนหนึ่งในตัวแทนของคนในปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ใช่
เป็นแบบเด็กวัยรุ่นปัจจุบันเลยที่ที่ไม่ได้รู้สึกว่าดนตรีไทยไม่ดี เพียงแต่เราไม่ค่อยได้เห็นมันแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นโดยสรุปเรื่องก็คือว่า ก็จะสร้างเรื่องขึ้นมาว่าเป็นคนรุ่นนี้
อืม
ครับครับ
มีแม่ของเจ้าไมเคิล
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเรียกอย่างนี้
ไมเคิล
ครับผม
คือเด็กสมัยนี้แม่ตั้งชื่อแบบหนึ่งพอโตขึ้นมาไม่เอาไม่เท่
เปลี่ยน
ต้องเติม
เปลี่ยนเป็นไมเคิล
ดีนะที่ไมเคิลมีมันมีมีสองพยางค์
นะแล้วก็เพื่อนร่วมวงถูกไหม
ค่ะ
ไม่เคยรู้แต่ว่าทางนี้จะติดอันนี้สำหรับไมเคิลอาจจะติดตะวันตกหน่อย
ครับผม
ถูกไหมชอบดนตรีปัจจุบัน
ชอบยุคอย่างนี้เลยครับป๊อป
นะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับไปถึงได้เข้าไปเรียนรู้คุณค่าและความยิ่งใหญ่ในยุคนั้นสมัยนั้นจากปู่ทวดเชิด
ค่ะ
กับ
คุณย่าดวงเดือนค่ะ
คุณย่าทวดดวงเดือนนี่คือเรื่องราวคร่าวๆถูกไหมฮะ
ใช่
น่าสนุกนะ
เนาะ
สนุก
แล้วร้องเพลงอีกในเล่นละนะไม่เคยเจอ
ที่ที่สนุกที่สุดคือเทคนิค เทคนิคอลังการมากของ Index ใช่ค่ะเพราะว่าทุ่มทุนกว่าสามสิบล้านในการจะจะได้จำลองฉากที่รัชกาลที่ห้าทรงเสด็จประพาสกลับมาจากยุโรป แล้วก็กลับมาที่ที่รับเสด็จกันครั้งแรก
คือละครเวทีแบบอย่างย้อนยุคอย่างยาก
ย้อนเลยใช่
เพราะ production ต้องใหญ่
ใช่ค่ะ
ถ้าทำไม่ถึงก็มันจะไม่ไม่เหมาะก็คือดูแล้วไม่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 สมจริงอ่ะ
ใช่
พูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นมาโชว์กันเบื้องต้นก่อนเห็นบอกตอนแรกที่จะโชว์ในรายการวันนี้นะ
ครับ
นะฮะยังไงฮะวิวัฒนาการของเมืองหรืออะไรยังไง
จะเหมือนโชว์แรกที่จะโชว์ให้ดูจะเป็นโชว์ตอนที่ผมมันหลุดเข้าไปในยุคอดีตครั้งแรกก็จะตื่นตาตื่นใจงงไปหมดแล้วก็จะมีชาวบ้านออกมาเหมือนในอยู่ในตลาดแต่เรางงว่ามันนี่มันยุคไหน
คือคือต้องบอกว่าห้องห้องห้องดนตรีคือห้องเดียวกันในปัจจุบันก็พยายามจะเอาระนาดทิ้งเอาฆ้องทิ้งเอาแคนทิ้งเพื่อจะทำวงกับสองคนนี้
อ๋อ
ใช่แล้วมาเจอห้องห้องห้องตัวเขาเองในตลาดแต่ว่าจริงเป็นห้องปู่ทวดเก่า
ที่เขาไปรื้อทิ้งในยุคที่เขาจากมานั่นแหละ
ก็มาเถียงกันว่านี่นี่ห้องห้องข้าอันนี้บอกห้องฉัน
เถียงไปเถียงมาทะลุหลุดเข้าไปเอา
นั่นแหละเดี๋ยวลองดูลองดูเป็นตัวอย่างนะเชิญครับ
เออ ย งามวิวัฒน์ รัตน โกสินทร์ งามแดนดินถิ่นเมืองทอง งามศิลป์งามศาสตร์พร้อม งามผ่องถ้วนล้วนประเพณี งามชาติ งามศาสนา งามมหา กษัตริย์ศรี งามประชา ภาคภูมิทวี งามความดี นิ รันดร
นี่ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอ็งสำนึกแล้วใช่หรือไม่ ว่าเอ็งมาบุกเรือนข้า ดู ว่าอยู่ที่ไหน
ครับ sample sample
sample นะ ก็จะเห็นบรรยากาศเลยนะ
ใช่
เห็นอารมณ์ของละครโอ้ถึงขนาดบอกสนุกพี่อยากเล่น
อยากเล่นเลย
อยากดูเลยเพราะว่าต้องอินเพราะว่าฉากอะไรเนี่ยต้อง
เดี๋ยวพอมีฉากอะไรจะยิ่ง
มันก็จะยิ่งอินกว่า
ใช่ครับ
แล้วแล้วเป็นแฟนคุณแบงค์เขาเล่นละครเวทีด้วยเคยบอกว่าชอบมาก
เหรอปกติไปไหนเขาไม่ค่อยพูดนะ
ใช่
ตัวจริงว่า
ไม่ได้อย่างเดียว
แต่เวลาเล่นละครเวทีนี่เป็นอีกคนหนึ่งเลยนะ
เออจริง
เรื่องนี้ก็ยากสิ
ยากครับเพราะตอนแรกก็คุยกับโบว่าเอ๊ะเราแก่ยังไงดีอะ จริงๆเราไม่ได้แก่ขนาด
แต่พี่โบไม่ได้เครียดเรื่องแก่เท่าไหร่
แน่
ล้อเล่น
ทำไมเล่นกันอย่างนี้
เออแล้วทำไง
ก็เป็นคือจริงๆแล้วเมื่อวานยังคุยกับน้องว่าเล่นแก่นี่เหนื่อยมากเพราะเราเราไม่ได้เดินแบบอย่างนี้จริงๆชีวิตจริงเราต้องพยายามช้าตลอดซึ่งมัน
เสียงเสริมด้วยเนาะ
ค่ะเราเสียงทำยังไงไม่ให้มันโดดจากเวลาร้องมากเนี่ยค่ะแล้วก็ไม่ให้ดูแก่มากอย่างพี่ต้อก็จะพูดขึ้นมาว่าดูสิค่ะพี่ต้ออายุเท่าไม่ขอไม่บอกอายุพี่ต้อออกสื่อนะคะแต่ว่าพี่ต้ออายุเท่านี้เสียงพี่ต้อก็ไม่ได้สั่นเครือหรือไม่ได้แก่อะไรมาก
ไม่ได้เหนื่อยที่จะพูด
ก็คือเสียงโทนก็ยังเหมือนเหมือนปัจจุบันอาจจะแบบต่ำลงมาได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยหาความพอดีกับพี่แบงค์กัน
ไหนโบลองเสียงแก่สิ
ค่ะก็ถ้าตอนแก่เลยก็
ว่ายังไงล่ะแม่ทองเพื่อน
พี่เชิดใครมาหรือ
นี่เจ้าไม้
เขาเก่งนะ
เก่ง
เขาเก่ง
ก็จะเก่ง
ส่วนเก่งทัชยาไม่ต้องห่วงอยู่แล้วโอ้ไม่ใช่สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ใช่ไหมฮะพอเปิดปุ๊บโอ้โหอึ้งเลยนะฮะเป็นไงฮะตัวแม่ของการร้องเพลงเก่งเป็นไง
สุดยอดค่ะสุดยอดสุดยอดเลย
นะฮะคงอธิบายได้ถึงเรื่องการผสมผสานดนตรีเข้ามากับเพลงเข้ามาเป็นยังไง
จริงๆแล้วมีทั้งเพลงเพลงไทยเดิมเพลงโบราณเพลงยุคที่เป็นแบบยุครำวงนะคะแล้วก็มีเพลงร่วมสมัยแล้วก็แสดงออกถึงอารมณ์ของการขัดแย้งกันระหว่างยุคด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเพลงจะเยอะมากแล้วก็สนุกมากเขาก็ทำกันบ้านกันอย่างเต็มที่
นะฮะส่วน natthew กับส้มเนี่ยนะฮะก็จะเป็นแนวร่วมสมัยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่สุดท้ายส้มกลับไปสนใจดนตรีไทยไหม
เขาอุบไว้ดีกว่า อุบไว้ดีกว่า
ส่วนส่วนไอ้ไม้
ไม้ไม้นี่
สุดท้ายเนี่ยเข้ากับดนตรีไทยไหมต้องมาสิเพราะไปได้จากปู่ทวดมา
ใช่ครับสุดท้ายแล้วผมเนี่ยจะเป็นจะเป็นเหมือนตัวละครที่เป็นตัวแทนให้ให้คนดูได้รู้สึกว่าขนาดคนคนหนึ่งที่ขนาดชื่อเรายังไม่ชอบชื่อตัวเองเลยอะวันหนึ่งแล้วพอเราได้ไปเรียนรู้แล้วเนี่ยเราหันกลับมาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยดนตรีไทยยังไงบ้าง
ตอนจบเรียกตัวเองว่า
อุบไว้
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าสิงหาคมใช่ไหมฮะสิบรอบเท่านั้นนะฮะที่ศูนย์วัฒนธรรมหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมบัตรซื้อได้ที่ไหนฮะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์แค่สิบรอบนะฮะจำนวนก็จำกัดพอสมควรเพราะว่าศูนย์วัฒนธรรม
ตอนนี้โซเอาไปแล้วห้ารอบเลยค่ะ
โอ้โซนโซเอาห้ารอบ
ต้องรีบเลยครับ
ใช่ค่ะ
ไม่บ่อยนะที่จะเห็นอย่างนี้มาเล่นละครเวทีแบบเป็นละครเพลงร่วมกันด้วยและในรูปแบบนี้ด้วยเอาอีกสักโชว์หนึ่งปิดท้ายได้ไหม
ค่ะ
หรือแบงค์จะโชว์ระนาดก่อน
สั้นๆได้ไหมฮะ
เอาได้ฮะ
ต้องถอดรองเท้า
เอาพอเชิดตีระนาดให้ลุงหน่อยฟังหน่อยสิ
โอ้โห
นี่พยุงเหมือนตอนแปดสิบห้าเลยอ่ะ
นั่นแหละฮะ
ผมไม่เคยจับเครื่องดนตรีไทยอันไหนดนตรีไหนต้องตื่นเต้นขนาดนี้เลยนะเห็นไหม
นี่ถ้าไม่ห้ามนี่ต่อเลยนะ
ถ้าไม่ปรบมือนี่จะต่อแล้ว
อีกสักโชว์หนึ่งปิดท้ายให้หน่อย
ค่ะ
จะได้เชิญชวนท่านผู้ชมไปชมละครเวทีเป็นรอยดุริยางค์ เดอะ musical ที่ว่านี้ แค่สิบรอบและตอนนี้เหลือแค่ห้ารอบอย่างที่บอกไปแล้ว
ค่ะ
แล้วห้ารอบไม่ได้เต็มๆนะฮะ
ค่ะ
คือที่ว่างของแต่ละรอบก็ไม่ได้แปลว่ามีมากนักต้องรีบหน่อย เชิญฮะ
โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว่า รักเจ้าสาว คำดวง โอ้ดึกแล้วนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วง รักเจ้าดวงเดือนเอ่ย ขอลา แล้ว เจ้าแก้ว โก สุ พี่ นี่รักเจ้าน้อง ขวัญตา เรียม จะหาไหน มาเทียม โอ้เจ้าดวงเดือนเอ๋ย
จะหาไหน มาเทียมโอ้เจ้าดวงเดือนเอ๋ย
หอมกลิ่นเกสร เกสรดอกไม้ หอมกลิ่นคล้ายคล้ายเจ้าสู่ ของเรียม เอ่ย หอมกลิ่นกรุ่นครัน หอมนานยังบ่เลย
เนื้อหอม
เนื้อหอ
มสามเชย เอ๋ย
เรา และเนื้อ เนื้อหอมสามเชยเอ๋ยเรา
และเนื้อ
โอ้โหนี่
ขนลุกอ่ะ
ยั่วให้อยากแล้วก็หยุด
นิดนิดจริงๆเลยอ่ะต้องไปดูต้องไปดู
เออ ผมเพราะจริงนะ
ใช่
ครบทีม
นี่ขนาดยังไม่อยู่ในบรรยากาศของฉากใหญ่นะฮะคงจะรับรู้ถึงความรู้สึกร่วมกันขนลุกเลยนะ
เนาะ
เอาท่านผู้ชมฮะมีบัตรอยู่ห้าท่านท่านละสองใบนะฮะความจริงให้มาสิบท่านแต่จะเก็บเอาไว้จำนวนหนึ่งโอ้ขอตะกี้
โอ้และ
ท่านท่านละสองใบนะครับโทรศัพท์มาตอบคำถามว่ารอยดุริยางค์ The Musical เนี่ยนะฮะ สร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจที่เคยมีนักดนตรีไทยกี่ชีวิตไปแสดงต่อหน้าพระพักตร์ของพระราชินีอังกฤษ เมื่อกี่ปีก่อน ตอบสองคำถามนะฮะกี่ชีวิตและกี่ปีก่อนห้าท่านเบอร์ขึ้นหน้าจอ เอาวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ให้เกียรติมา
ขอบคุณค่ะ
ยั่วให้เราอยากและกำลังจะจากไป
แต่ไปดูไปดู
พ่อเชิด ปู่เชิดกับย่าดวงเดือนปิดท้ายเชิญชวนท่านผู้ชม
เรากลับมาปกติก็ได้ค่ะ
คือ คือเรื่องนี้มันจะทำให้วัยรุ่นสมัยนี้กับกับ คนที่เป็นคนรุ่นก่อนเนี่ยใกล้กันมากขึ้นเข้าใจว่าคนสมัยใหม่ก็อย่าลืมขอร้องอย่าลืมนะครับว่าต่อให้ปัจจุบันเนี่ยเราอย่างผมเองหรือทุกๆคนเองเนี่ยเราฟังเพลงตะวันตกแต่งตัวแบบตะวันตกแต่อย่าได้ลืมว่าเรามาจากไหนและเราเป็นใครอืม
ค่ะ
ก็ คุณย่าครับ
คุณย่า
ค่ะอยากจะเชิญชวนให้มาดูละครเวทีดีๆ ค่ะ นอกจากเราจะได้ดูแล้วก็เอ่อซึมซับกับวัฒนธรรมไทยดีๆแล้วนะคะ ก็อยากให้มาดูเรื่องของเอ่อสีสันแล้วก็เทคนิคตระการตาที่ Index จะรับรองว่าจัดเต็มแน่นอนค่ะ
พ่อไม้ล่ะ
ครับผมก็อยากให้ละครเรื่องนี้ครับผมคือความตั้งใจของละครเรื่องนี้เนี่ยอยากที่จะสื่อไปให้คนดูเนี่ยคิดตามอะครับว่าหลังจากวันนี้ที่ได้ดูมุมนี้แล้วเนี่ยอยากที่จะทำอะไรต่อไป
ครับ
คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เลือกวิธีแบบไม้ก็ได้ ที่หันกลับมาอนุรักษ์ดนตรีไทย
นะครับท่านผู้ชมครับและความจริงอยู่ร่วมกันได้
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกร่วมสมัยวันนี้ขอบคุณนะฮะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย